โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม map ไคคูนไคคูนนี่แหละ <laughs> วันนี้เราก็มาดูแลยิมของตัวเองนะครับทุกคน วิธีการเล่นก็คือเอาแปรงมาก่อน เดี๋ยวไม่รู้อีก ถ้าเราจะซื้อของให้เรากดตรงนี้ ลบก่อน ให้เรากดตรงนี้ โอเคไหมนี่ ถ้าเรากดแล้วมันก็จะมีให้ซื้อของนะ โอเค ถ้าจะอัปเกรดร้านก็อัปเกรดตรงนี้ นี่ตรงนี้ โอ้บ้านรูปไม่สวย อัปเกรดตรงนี้นะทุกคน โอเค โอเค นี่ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่เลเวล5หรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้ มันก็จะมีให้ซื้อพนักงานเสิร์ฟกับพนักงานดูแลความสะอาด แล้วก็ดับเพลิงนะครับทุกคนเขาก็จะมีให้เราอัปเกรด อัปเกรดก็คือเดี๋ยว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 ไม่ไหวแล้วเราอะอัปเกรดอยู่ตรงนี้ วิธีการอัปเกรดมันจะขึ้นเป็นสีเหลือง อันนี้คือการย้ายที่ อันนี้คือเก็บใส่ช่องกระเป๋า อันนี้คือการออกกำลังกาย ส่วนอันนี้คือการขาย มาเดี๋ยวผมออกกำลังกายให้ดูมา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 ช่วยกดหน่อย ไป อ๋อทำลายสถิติตัวเองไม่ได้ ที่จริงสถิติผม 60,000นะ สถิติก็จะมีให้ดูด้านบนนะทุกคน แต่ต้องรออีก100วิถึงจะพาไปดูได้ เดี๋ยวไปหาร้านของน้องชายแล้วก่อนนี่ไง ที่จริงอ่ะน้องผมลบ Roblox ใช่ไหม ผมจำรหัสผ่านน้องได้ ผมก็เลยเข้าให้ได้ไง แต่รหัสผมจำรหัสตัวเองไม่ได้ ตอนแรกคิดว่ารหัส Roblox มันไม่สำคัญไง คิดว่าออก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 ก็ไม่เป็นไร แต่รหัส Roblox หายเท่านั้นแหละ เอ้า อันนี้คือที่วาร์ปกลับบ้านนะ เอาใหม่ อันนี้คือที่วาร์ปกลับบ้าน นี่คืออะไรอะหาเพื่อนดีกว่า แล้วก็จะเป็นคนตัวเตี้ย ตัวเล็กๆนะครับทุกคน น่ารักน่ารักอ่ะ พูดเสียงแบบเป็นจอยชาตรี ดังเราจะหาอยู่ไกลแค่ไหน อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกลับไปบ้านแป๊บ อะไรอะไร เย้เรียบร้อยบ้านเรา เฮ้ย โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ ร้านโคตรหล่อโคตรเท่โคตรเหล่โคตรท่อเลยนะคน โคตรหล่อโคตรเท่โคตรเหล่โคตรท่อ กระทงน้ำแข็งแทงน้ำถง หินอะไรบินได้ หินอะไรบินได้ ภาพนี้ใครเห็นผมถือว่าเก่งนะครับทุกคนผมให้เวลาหานะครับ โอเคผมไม่เฉลยด้วย คอมเมนต์บอกได้นะทุกคน เดี๋ยวผมเฉลยตอนท้ายคลิปนะ อัปเกรดร้านไหนก็ดีหมดโอ๊ย Robux เต็มหน้าจอ โอเคเรามาซื้อเครื่องนี้กันเถอะเดี๋ยว ตุ๊ดตุนตุ๊ดตุน เงินถึงก็หมดกันเลยทีเดียวเชียว มีอะไรถูกๆมั่ง โอเคน่าจะพอตุ๊ดตุนตุ๊ดตุน ตื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ผมชอบดูรีนะครับชอบดูเอ้ยเดี๋ยวกดผิด เดี๋ยวเวลาบอกสถิติแล้ว สถิติที่เราทำได้สูงสุดก็คือ 60,600 นะครับทุกคน ก็เป็นประมาณนี้อันนี้คือเวลาให้เรากดนะ ใครเล่นโทรศัพท์ก็จะได้เปรียบนะคะทุกคน แต่ใครเล่นในคอมก็ไม่ได้เปรียบหรอก คนเล่นในคอมน่าจะพันกว่าแต่คนเล่นในมือถือน่าจะเป็นหมื่นเหมือนผม ผมได้จดรหัสผ่านไว้ที่บ้านตัวเองนะครับ ใครจะมาเอารหัสผ่านก็มาเอาบ้านผมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ไว้ Robux เต็มหน้าจอ ไว้ Robux เต็มหน้าจอ ผมไม่เฉลยท้ายคลิปแล้วผมจะเฉลยตอนนี้แหละ ผมอยู่หลังตรงนี้นะครับทุกคนนี่ตรงนี้ น่าจะเครื่องนี้นะแล้วผมก็ซูมออกอย่างนี้ นี่ประมาณนี้แหละ สำหรับตู้กดน้ำก็ตรงนี้นะทุกคน กดไปที่เดิมเลย กด แล้วก็อันที่3มันก็จะมีให้เราเลือกเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็คือ ตู้กดน้ำ มา ซื้อเลยที่โคตรสิ้นคิดเลย บ่อน้ำ โคตรใหญ่ น่าจะเอาไปไว้ด้านนอกได้ ด้านนอกวางได้ไหม เอามาวางด้านนอก อ๋อวางไม่ได้ กะว่าจะวางตรงกลางสักหน่อย เราจะมาวางไว้ตรงนี้นะเนี่ยถ้ามันมีให้วาง วางไว้ตรงที่มันว่างเนี่ย วางไว้ตรงนี้ กินพื้นที่ได้เหลือเกิน นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โคตรเนียน ดู มองแทบไม่เห็นอะ เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ ใครอยากเล่นกับผมก็พิมพ์มาได้นะครับ ผมชื่อว่า นี่นะครับ ชื่อผม อันนี้คือน้องผม แป๊บหนึ่งนะ KJ KJ ย่อมาจาก ไม่บอกหรอกนะ ไม่บอกหรอกนะครับ นี่ไง รอแค่